กลับเข้าสู่ช่วงเวลาของ Money สามร้อยหกสิบ ใน AEC Biz Plus นะคะ คุณผู้ชมวันนี้หนึ่งธุรกิจที่เราอยากจะแนะนำเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องขึ้นอยู่กับความสุนทรียะในใจของคุณผู้ชมพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่างานศิลปะตรงนี้นี่เองล่ะค่ะที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการทำธุรกิจได้อย่างไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวนี้นะคะ เราจะไปพบเบื้องหลังของร้านสวยๆร้านนี้ เจ้าของเขามีชื่อเสียงเรียงนามอย่างไร และร้านนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ตามไปพบกันข้างในค่ะ ละค่ะตอนนี้เราอยู่กับทางเจ้าของร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องให้พี่เขาแนะนำตัวนิดนึง สวัสดีค่ะคุณนัท
ผมชื่อเล่นชื่อนัทนะครับ จากกลุ่มต้นทองศิลป์นะฮะ เป็นสินค้าภาพเขียนจังหวัดลำพูนนะครับ
ค่ะ คุณนัทนี่มาเอาดีทางด้านของการทำธุรกิจประเภทงานศิลปะ ภาพเขียนต่างๆ ที่มาที่ไปของร้านต้นทองนี่คืออะไรคะ
เอ่อ คือเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะฮะ ตอนที่ได้ทำธุรกิจชิ้นหนึ่งอยากจะทำธุรกิจใหม่ เผอิญไปเห็นภาพเขียนแล้วรู้สึกว่าหลงไหล
อืม
จากไม่เคยมองมาก่อนเลย พอเริ่มทำแล้วรู้สึกว่าชอบ แล้วลูกค้าชอบ เราก็เลยเริ่มออกแบบดีไซน์ จนในที่สุด เราก็เอาไปประกวด ก็ได้รางวัลโอท็อป
ค่ะ
มาประมาณสักตั้งแต่ปี สองห้าห้าสอง อะนะฮะ แล้วก็ลูกค้าโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
ได้รับคำชื่นชมมาโดยตลอด ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ
อืม
แล้วก็ธุรกิจมันก็เริ่มโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น
อือฮึ
จากทีมงาน แปด คนก็ลดตอนนี้มีทีมงานร่วมๆร้อยชีวิต
โอ้เป็นร้อยชีวิตเลย
ครับก็
มีทีมงานเป็นร้อยชีวิตต้องดูแลลำบากแน่ๆ
ลำ ลำบากฮะ เพราะไม่เคยคิดว่าจะบริหารคนเยอะขนาดนี้ แต่นับวันก็คือศิลปินหลายๆท่านอยากเข้ามาสังกัด
อืม
อยากมาทำงานร่วมกับเรา เพราะว่าเรามีความคิด แต่ว่าเหมือนศิลปินดังๆจะเป็นผู้ผลิต
อา
เหมือนเราทำ storyboard วางแผนก่อน
อือฮึ
ดูตลาดว่าจะเป็นยังไง เทรนด์เป็นยังไง กำหนด policy เหมือนกับแฟชั่นเลยฮะ แต่เราไปกำหนดทิศทางแฟชั่นของงานศิลปะแทน
ค่ะ
อ่า อันนี้คือนโยบายของเราเลยว่า happiness คือทำยังไงให้สวยด้วยมีความหมายด้วย แล้วครอบคลุมกลุ่มทุกกลุ่ม
อือฮึ
ลูกค้าให้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาก็ได้รับการตอบสนองค่อนข้างจะดี นี่คือความดีใจที่ผู้หลักผู้ใหญ่บอกต่อกันบอกต่อกัน แล้วเราก็โตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ฉะนั้นงานเรามันเลยค่อนข้างจะแปลกแหวกแนว
เดินดูได้ค่ะอือฮึ
คิดอย่างเดียวว่าทำอะไรก็ได้ให้มันนอกกรอบ แต่เน้นความสวยงามและความเป็นมงคล แล้วก็ให้มันเหมาะกับตลาดให้มากที่สุด
อืม แต่ละภาพก็ย่อมมีความหมายและที่มาใช่ไหมคะให้ขออนุญาตมาภาพเรือแล้วกันจริงๆแล้วเรือเนี่ยคนชอบมากเพราะความหมายดี
ใช่ครับ คนจีนจะบอกว่าเรือเนี่ย คือความสำเร็จสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางจะมีแค่ทางน้ำใช่ไหมครับ เวลาค้าขายเสร็จเรือวิ่งกลับบ้านก็หมายถึงขนเงินขนทองขนความสำเร็จกลับบ้านเขาถึงบอกว่าเรือทำไมเวลาซื้อภาพเรือต้องหันเข้าบ้าน ก็เหมือนกับเราได้เห็นคนในครอบครัวเราที่ไปทำมาค้าขายได้กลับบ้านมาเรียบร้อยแล้วอืมเอาความสำเร็จกลับมา
อือฮึ ค่ะ
แต่ทีนี้ในเรือที่เราออกแบบเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีความนูนมันจะแตกต่างจากเรือลำอื่นๆ
ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการวาดรูปเนี่ยจะเป็นความเรียบเขาเรียกว่า flat แต่ผมจะเป็นคนที่ชอบทำให้มันมีความมีมิติ
อือฮึ
ไปไหนแล้วอยากให้ลูกค้าได้ความภูมิใจว่าสินค้าเราแปลกภาพเราแปลกไม่เหมือนใคร ก็เลยเอาลักษณะงานปั้นกับศิลป์กับศิลปะภาพเขียนเนี่ยมาเจอกัน
ค่ะ ตรงนี้นี่คือภาพสีน้ำมัน
อันนี้จะเป็นสีอะคริลิกฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าสีอะคริลิกเนี่ยกับสีน้ำมันมีคุณสมบัติแตกต่างกันตรงที่ว่าสีอะคริลิกจะมีความแห้งเร็วแต่สีน้ำมันจะแห้งช้า
อ๋อ
ทีนี้บางงานเนี่ยเราต้องการอารมณ์ต่อเนื่องอย่างเร็ว ถ้ารอความแห้งที่มันช้าเหมือนสีน้ำมันมันทำไม่ต่อเนื่อง เราก็เลยใช้สีอะคริลิกในการทำงาน
ค่ะ อืม นี่คือข้อแตกต่างที่ทางร้านเนี่ยชูเป็นจุดขาย คือเราเน้นความมีมิติเข้าไปด้วย
ครับ
ถึงแม้ศิลปินที่ทำจะปวดหัวเล็กน้อย <chuckles>
ปวดหัวค่อนข้างเยอะครับเบื้องหลัง เพราะว่าเป็นคนค่อนข้างจะจู้จี้จุกจิกมากว่ายังไม่ได้
อืมต้องอย่างงี้ค่ะ
เพราะอยากให้สิ่งที่ลูกค้าได้นี่คือความภูมิใจมากที่สุด
ใช่ คือไปปล่อยอะไรก็ได้ มันก็ไม่ได้ความแตกต่าง แล้วไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ
ครับ แต่พอเวลาผ่านไปทุกคนก็จะภูมิใจว่า เออ เขาเดินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเมื่อ หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีผ่านไป ฝีมือเขาก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆโดยผมมีเป็นแรงผลักดัน
คุณนัท ทำธุรกิจมากี่ปีแล้วคะ?
อันนี้เข้าปีที่ แปด นะฮะ
อ๋อ ปีที่ แปด
ตั้งแต่ปีครับ ตั้งแต่ปลายปี สองสี่ สองห้าสี่เก้า ครับ
เรียกง่าย ๆ ว่าผลผลิตจริง ๆ มันอาจจะมาจากลำพูน ถูกไหมคะ?
ลำพูนเป็นส่วนใหญ่ แต่ทุกวันนี้เนี่ยบางคนก็บางทีศิลปินเดินไปสมัครที่ร้านที่สวนจตุจักรเราเลยเราก็ดูผลงานก่อน
อือฮึ
แล้วเราก็อาจจะ เออ แนวนี้เราอยากให้เขาทดลองงาน ก็จะอาจจะเป็นศิลปินเดี่ยว แต่ทำงานอยู่ที่บ้านก็มี
อ๋ออ๋อ ค่ะ Home base คือศิลปินเนี่ยเดินเข้ามาหาคุณนัทเองนะคะคุณผู้ชม
ก็มี
จากที่เขามีลูกน้องไม่กี่คน ตอนนี้เขามีเป็นร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นงานที่ออกมาแล้วแตกต่างหลากหลายเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นเรื่องของความคัดสรรจริง
ครับ
ๆ
คือเราอยากทำงานศิลปะให้ครอบคลุมทุกๆด้าน
ค่ะ
แต่ว่าในความคิดก็คือจะออกแบบว่าต่อไปเราจะออกแบบศิลปินท่านนี้ควรจะทำงานตัวไหน แล้วเราก็จะส่งข้อมูลผ่านทางไลน์บ้างทางอินเทอร์เน็ตบ้างทุกๆวันเราก็จะดูความคืบหน้าของงาน
อืม
ปาร์ตี้ก็จะเชิญศิลปินมาเจอกันได้มาแชร์ความรู้กันบ้าง
อืม ค่ะ ไปดูรูปอื่น ๆ บ้างก็ได้ค่ะ
ได้ อันนี้จะเป็นรางวัลภาพนูนปิดทองนะฮะ ที่เราได้รับรางวัลสินค้าโอท็อปนะฮะ จากจังหวัดลำพูนนะครับ อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะ อย่างเช่นงานตัวนี้เนี่ยต้นโพเนี่ย เราเรียกว่าต้นโพพญานาค มีมังกรแปดตัวล้อมนะฮะ
ไหนเอ่ยมังกรไหนคะ
หนึ่ง สองสาม
อ๋อโอ้โฮต้องค่อยๆดู
สี่ห้าหกเจ็ดแปด คือในธีมงานตัวนี้ก็คือใบโพจริงตรงเนี้ยก็จะหมายถึงลูกค้าหรือธุรกิจลูกค้านะครับ ล้อมด้วยมังกรคือความเป็นมงคลเข้าแปดทิศแปดทางพญานาคนี่จะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ลายที่เราทำลายเป็นสีทองเนี่ยมันจะเป็นลายทองพุตันคือความสงบสุข
อืม
เนี่ยครับ ซุ้มนี้จะเป็นซุ้มพระธรรมก็คือได้ความสงบสุขด้วย ฟ้าเนี่ยก็คือความอุดมสมบูรณ์ ใบโพธิ์ที่โปรยมาแล้วจะแทนคำว่าฮวงจุ้ยแทนคำว่าลม
ค่ะ
ซึ่งในจริงๆเนี่ยภาพมันไม่มีลม เราต้องใช้สัญลักษณ์บางอย่าง ก็คือเรียนรู้จากสินแสแล้วมาประยุกต์กับรูป
ค่ะ อ๋อ มีที่มาที่ไปตลอด
ฉะนั้น ก็คือพยายามคิดทุกๆอย่างที่เป็นมงคลทั้งหมดแล้วก็เอามาใส่
เป็นมงคล
ก็พยายามเรียนรู้ทุกวันทุกวันว่าอะไรที่เหมาะกับลูกค้าและได้ความเป็นมงคลแล้วก็สวยงามแล้วคุณภาพดี
ค่ะ
อันนี้ระดับกลางๆฮะติดได้ทุกบ้านฮะ อันนี้เราจะทำค่อนข้าง
อันนี้ถึงแสนบาทไหมคะ?
เยอะมาก ไม่ถึงครับ ทั้งอันนี้แค่ประมาณหมื่นเดียวเองครับ
อ๋อจริงเหรอคะ
ครับผม
อืม คุณผู้ชม หมื่น เดียวนะคะ
แล้วสีของเราเนี่ยจะเห็นถ้าผมเอานิ้วดุนข้างหลังจะไม่แตกเห็นไหมฮะ
เออ ไม่แตก
แล้วพื้นจะมีลักษณะเหมือนหนังเห็นไหมครับ
เออ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นการดูแลเนี่ยค่อนข้างจะง่าย แข็งแรงทนทาน
อืม ไม่ต้องระวังอะไรมาก
ครับปีหนึ่งทำความสะอาดแค่ครั้งสองครั้งก็ได้แล้ว
อืม
นะฮะอันนี้คือข้อแตกต่างคือเราเน้นคุณภาพของงานมากว่าดูแลง่าย สวยงาม ซื้อแล้วไม่ต้องใส่ใจเขาเลย ก็ยังสวยงามคงทนเป็นเวลาหลายๆหลายๆหลายๆปีเลยครับ
ค่ะ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่เหมือนได้รับความนิยม คือปีนี้ปีม้าไงคะ
ใช่ครับ ครับจริงๆจริงๆเนี่ยปีนี้ปีม้าแต่ที่ผ่านๆมาเนี่ยม้าเนี่ยคนชอบมาตลอด
คนจะชอบมะเมียม้ากัน
ม้าเนี่ยเป็นภาพที่เป็นมงคลอย่างหนึ่ง แต่การทำภาพเขียนม้านี่ค่อนข้างยากนะครับ ยากคือศิลปินที่จะวาดม้าให้สวยเนี่ยก็ยาก นะครับ แต่โดยหลักของผมเนี่ยคือทำยังไงให้ม้าเนี่ย มีสัดส่วนหนุ่มฉกรรจ์สวย ส่วนใหญ่ผมจะใช้ม้าเป็นม้าสีหมอก เพราะว่าผมคิดว่าม้าสีหมอกเนี่ยเป็นม้าพันธุ์พิเศษ
ค่ะ
นะฮะ ปกติม้าก็จะมีแปดตัวเราจะเอาเจ็ดตัวเป็นม้าสีหมอก
อืม
แล้วก็เอาม้าสีน้ำตาลเหลืองทองเนี่ยเป็นตัวที่แปด เหมือนคล้ายๆว่าเป็นขงเบ้งคุมทับหลัง นอกนั้นม้าเจ็ดตัวเนี่ย
อ๋อ แล้วต้องแปด ตัวด้วยนะคะ เลขดีเหมือนกัน
แปดเนี่ยคนจีนเนี่ยเหมือนคนไทย
<chuckles> ชอบเลขแปด
ภาษาคนไทยบอกว่าเก้าคือก้าวหน้าคนจีนแปดนี่ก็คือเป็น
เลขดีนะคะ
เลขดี ก็คือเงินเข้าแปดทิศแปดทาง
อ
ความสำเร็จเข้าแปดืทิศแปดทางเหมือนโป้ย
ม อย่างเทพยังต้อง
ข่วย
แปด เซียน
เหมือนโป้ยเซียนใช่ครับ
อย่าง หนึ่ง ก็ยังต้อง หนึ่งหกแปด <chuckles>
ใช่ครับฉะนั้นอันนี้เราเป็นภาคตะวันออกเป็นแบบ orientation ก็คือเอาวัฒนธรรมของคนจีนกับคนไทยมาผสมผสานกัน อันนี้ก็คือก็เรียนรู้มาเหมือนกันฮะ
ภาพภูเขาก็ได้รับความนิยมนะคะตามฮวงจุ้ย
โอ้ขายดีมากๆครับ
นะคะ
ภูเขาเนี่ยจะหมายถึงลาภยศชื่อเสียงนะฮะ ก็จะมีสองแบบแบบที่มีน้ำกับไม่มีน้ำ นะครับ ฉะนั้น
แบบมีน้ำน่าจะขายดี
เออแล้วแต่สินแสบางบ้านเนี่ยต้องมีภูเขาและน้ำบางบ้านสินแสบอกว่าห้ามมีน้ำก็คือมันเป็นฮวงจุ้ย
ค่ะ
แต่ตัวภูเขาเองนี่เท่าที่เรียนมาคือภูเขาแปลว่าลาภยศชื่อเสียงฉะนั้น อันนี้ก็จะหมายถึงว่าตัวท่านเป็นคนเหนือคน
อืม
มีลูกน้องบริวารก็คือทุกคนก็ก้าวหน้าขึ้นมา หนุนให้ ตัวธุรกิจท่านครอบครัวท่านโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่ารูปนี้เราจะเอาจากงานโฟโต้ที่เป็นภาพถ่ายมาประยุกต์เป็นงานภาพเขียน
ค่ะ แต่ว่าภาพแบบกุ๊กกิ๊กหวานแหววก็มีนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยครับ อันนี้ก็
ช่าง สีสันเหลือเกินเลย ดอกไม้
ครับ
กับคุณผู้หญิง
รูปนี้ได้ไอเดียมาจากการดูในอินเทอร์เน็ตนะฮะก็ต้องบอกว่า อินเทอร์เน็ตก็ให้ความรู้อย่างหนึ่งแล้วผมก็เอามาประยุกต์ว่าเออเราน่าจะทำงานที่มันมีสีสันแล้วแบบ ใครเห็นแล้วมีความสุขง่ายๆแต่ดูดี
อือฮึ
อืมอันนี้เราจะดูว่าอย่างเช่นผู้หญิงกับดอกไม้เนี่ยถ้ารูปแล้วเนี่ยมันจะมีพื้นผิวออกมาเลย นะฮะ
สวยนะคะสดใสมากเลย
สวยและเป็นสินค้าที่ขายดีแล้วก็มีน้อยชิ้น
เออสวย เราก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะยังไม่กว้างสำหรับตลาดคู่แข่งตรงนี้ มันมีไหมคะ คู่แข่งของร้านต้นทอง
มีครับผมบอกสินค้าทุกประเภทมีคู่แข่งทั้งหมดแต่ผมใช้หลักการตลาดที่ว่าเราจะจับกลุ่ม target market ณตำแหน่งไหนก็หลักการตลาดก็คือเราจะวาง position ของ product ตรงไหน
อือฮะ
ผมคิดว่าตลาดผมจะอยู่ตรง middle ไปจนถึง high เพราะว่า เราใช้เวลาทำนานกว่าคนอื่นความประณีตมากกว่าคนอื่นแล้วก็คุณภาพสีทุกอย่างเรามากกว่าคนอื่น
อือฮึ
ฉะนั้นเรา cost เราค่อนข้างจะสูงกว่าคนอื่นและเรายังคิดว่าตลาดที่เป็น middle high เนี่ยยังมีในเมืองไทยและต่างประเทศ
ค่ะ คุณนัทบอกว่ามีมุมมองทางการตลาดที่ไม่เหมือนใคร ก็เลยทำให้อยู่ได้อย่างชิลเลยล่ะในธุรกิจ
เอ่อจริงๆผมมีให้ข้อคิดอย่างหนึ่งเนื่องจากว่างานศิลปะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนจบงานศิลปะจุดอ่อนก็คือภาษาไม่เก่ง
อืมค่ะ
ฉะนั้นเวลาจะ present กับลูกค้าไม่เก่ง ถ้าเป็นลูกค้าต่างชาติก็เสร็จสองเทคโนโลยีก็ไม่เก่งสามความมีวินัยก็ไม่ดีแต่ของผมเนี่ยเนื่องจากผมเคยทำงานธุรกิจแบงก์มาก่อนแบงก์สอนเราในเรื่องของความเป็นระเบียบวินัย
อ๋อ มิน่าล่ะถึงดูเป็นระบบ
นะฮะแล้วเราก็เอาเชิงอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์ที่เป็นระบบเนี่ยมาใส่ในเชิงของธุรกิจ ฉะนั้นเวลาเรามีกลุ่มสมมติว่าเรามีทีมร้อยร้อยคนนะครับเดือนหนึ่งเนี่ยเราสามารถผลิตได้สักสี่ร้อย ห้าร้อยชิ้นขณะที่ธุรกิจศิลปินคนอื่นเขามีแค่สองคนสามคนสี่คนห้าคนฉะนั้นในหนึ่งปีก็เหมือนว่าเราสามารถเห็นภาพที่ฝังอยู่ในหัวเราเนี่ย
อือฮึ เป็นร้อย ๆ ภาพเลย
เป็นพันๆภาพ
เป็นพัน ๆอืม
แล้วก็จะใช้หลักที่ว่า เอาความคิดของงานตัวนี้ไปใส่ของงานตัวนู้น อ่าแล้วเราก็จะดูทุกอย่างให้มันเป็น vision เป็นภาพ
อ
เพราะผมตั้งใจืว่าจะทำงานภาพให้ดีที่สุดในประเทศไทย
ม อ๋อ เหรอคะ อืม
อันนี้อันนี้คือความฝันยาม จากนี้ไปจนปลดเกษียณ
ค่ะ
ก็ลองดูฮะว่าร้านต้นทองเราจะเดินไปถึงจุดนั้นไหมในปีสองพันยี่สิสอง
อือฮึ สองศูนย์สองสอง เราวาง vision แล้วมี mission ที่ต้องทำต่อ
ใช่ครับ
นะคะ
ผมก็จะใช้ระบบของ Financial ที่เราเรียนมาจากทางแบงก์คือว่า bottom line เราต้องการยังไง แล้วเราก็พยายามไปสร้างเป็นยอดขายแทน
อือฮึ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจแล้วล่ะ โอ้เห็นแล้วไอเดียบรรเจิดจากงานนี้ แต่บังเอิญว่าเขาไม่รู้จะตามหาตัวคุณนัทที่ไหน เขาจะต้องไปที่ไหนบ้างติดต่อยังไงคะ
ไป เรามีร้านประจำอยู่ที่ เจ เจ Mall ชั้นสองกับจตุจักรพลาซ่านะฮะ ที่ติดกับ เจ เจ Mall นะฮะ เปิดบริการทุกวัน ถ้าไปไม่ถูกก็ search ในเน็ตได้เลยฮะ เว็บต้นทอง ดอทคอม ต้นทองเป็นภาษาไทยนะฮะ เว็บเพิ่งเริ่มทำก็อาจจะยังไม่ค่อยสวยงามนะครับ หรือโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด นะครับ
อืมนะคะ ก็ต้องขอให้ขายดิบขายดีแหละ เพราะว่าเชื่อว่าทุกบ้านต้องมองหาอะไรที่เหมาะกับตัวเอง แล้วมันจะตายได้ยังไงตลาดนี้นะคะ
ครับ ตลาดนี้เหรอฮะ ผมคิดว่าภาพเนี่ยมันเป็นส่วนเสริม เป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่ง เป็นงาน decor อย่างหนึ่งที่ทำให้บ้านดูมีเสน่ห์และอัปเกรด เพราะว่าตอนที่ผมเริ่มธุรกิจนี้ ตอนนั้นเนี่ยตลาดค่อนข้างจะวาย แต่เราทำออกมาแล้วตลาดมันโต ทุกคน ผมเลยทำให้ในสวนจตุจักรเนี่ยงานภาพนี้เนี่ย มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด ทุกคนก็อยากลงมาเล่นในธุรกิจงานภาพ
อืม
แล้วเราก็ดีใจว่าเราไม่ได้จบศิลปากรมาเลย
อืม
เราไม่ได้จบทางด้านอาร์ตมาเลย
อือฮึ
แต่เราใส่ใจมัน เราคิดว่าทุกวันเรายังโง่ทุกวัน เราต้องเรียนรู้ทุกวัน
ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงให้ศิลปินดังๆทุกคนเนี่ยเชื่อเรา และพร้อมที่จะเดินไปกับเราว่า เออ รูปนี้ ยอมที่จะทำ ยอมที่จะแก้ แล้วต้องคิดทุกๆวันเลยว่า เราจะทำอะไร มันเหมือนการแต่งเพลงสำหรับผม ผมก็คิดว่าแกรมมี่เนี่ยคือไอดอลของผม ไอแกรมมี่คือไอดอลทางด้านเพลง ฉะนั้นผมก็จะพยายามคิดว่าผมก็จะต้องทำให้มันเหมือนแต่งภาพออกมาให้ได้ทุกๆวัน ทุกๆวัน ทุกๆวัน
ค่ะ
เดินไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมรากฐานที่มาที่ไปของแต่ละธุรกิจแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเรายึดในหลักการแล้วก็เชื่อมั่นในแนวทาง ตลอดจนนำหลักการบริหารที่แน่นอนที่สุดว่าเราต้องทำงานกับคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันได้อย่างสมดุลก็จะเกิดเป็นธุรกิจที่รุ่งเรืองแบบนี้ แล้วก็เชื่อนะคะว่าเขาต้องมีก้าวต่อไปแน่นอนสำหรับคุณนัทคนนี้นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ และในช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามสิ่งที่น่าสนใจกันต่อจาก Money สามร้อยหกสิบ ค่ะ